Welcome to English for Tourism ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว อี พี ที่สอง จัดทำโดยวิทยาลัยชุมชนยโสธรค่ะ สำหรับ อี พี นี้จะพูดถึงการสอบถามความต้องการของนักท่องเที่ยว ซึ่งการสอบถามความต้องการอย่างสุภาพเราต้องใช้คำว่า would like would like ซึ่งบวกด้วย verb ช่องที่หนึ่ง ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ เช่น What would you like to do? What would you like to do? คุณต้องการทำอะไรบ้างคะ หรือ What would you like to see? What would you like to see? คุณต้องการดูอะไรบ้าง What would you like to go to a beach? What would you like to go to a beach? คุณต้องการไปเที่ยวชายหาดหรือเปล่า หรือ What would you like to go to a temple? What would you like to go to a temple? คุณต้องการไปเที่ยววัดไหมเอ่ย ซึ่งการนัดหมายนะคะสำหรับการนัดหมายเวลาเพื่อให้การนัดหมายเวลาเป็นไปอย่างถูกต้องตรงกัน ผู้ให้บริการทางการท่องเที่ยวนะคะ ต้องสามารถบอกเวลาได้อย่างชัดเจนว่าเป็นเวลาอะไรตอนไหนเช้าสายบ่ายเย็น จึงควรมีความรู้เกี่ยวกับการบอกเวลา ซึ่งการบอกเวลาใน อี พี นี้จะมีสองวิธีด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งคือ ถ้าบ่ายสามห้านาทีนะคะ เราจะใช้คำว่า five past three five past three หรือถ้าบ่ายสามสิบนาที เราจะใช้ประโยคที่ว่า ten past three ถ้าบ่ายสามสิบห้านาทีนะคะ เราจะใช้คำว่า half past three half past three หรือถ้าสิบอีกสิบนาทีนะคะ จะบ่ายสามนะคะ เราจะใช้คำว่า ten to three ten to three หรือ twenty past three หรือบ่ายสามยี่สิบนาทีค่ะ สุดท้ายก็คือถ้าบ่ายสามห้าสิบเจ็ด แสดงว่าเหลืออีกสามนาทีจะสี่โมงใช่ไหมคะ เราจะใช้คำว่า three minutes to four three minutes to four แบบที่สองค่ะ แบบที่สองก็คือจะอ่านแบบตรงตัวไปเลย เช่น ถ้าบ่ายสามสิบ บ่ายสามห้า เราก็จะอ่านเป็น three five three ten ถ้าบ่ายสามสิบห้า three fifteen three fifteen ถ้าบ่ายสามห้าสิบ ก็เป็น three fifty three fifty ถ้าบ่ายสามยี่สิบ three twenty three twenty สุดท้ายก็คือบ่ายสามห้าสิบเจ็ด คือ three fifty seven three fifty seven ต่อไปนะคะ ในการสนทนามักจะบอกเวลาสั้นๆ เราจะจะจะฟังอยู่ตลอดเวลานะคะว่า เอ เอ็ม พี เอ็ม เอ เอ็ม ใช้กับเวลาเพื่อบอกว่าเป็นเวลาก่อนเที่ยง ถ้า พี เอ็ม ใช้กำกับเวลาเพื่อบอกว่าเป็นเวลาหลังเที่ยงหรือกำกับเวลาด้วยเช่น in the morning in the morning หรือ in the afternoon in the afternoon เพื่อบอกให้ทราบว่าเป็นเวลาช่วงใด ค่ะ ต่อไปคือเวลาเราจะถามเกี่ยวกับเวลาเราจะถามด้วยประโยคอะไรบ้าง ต่อไปนี้นะคะ เช่น What time is it? What time is it? เวลากี่โมง เวลาเท่าไหร่ What's the time? What's the time? เวลากี่โมง เวลาเท่าไหร่ What's the time? What's the time? หรือ What time does the journey start? What time does the journey start? เดินทางกี่โมง และประโยคสุดท้ายคือ What time does the bus leave? What time does the bus leave? รถออกเวลากี่โมง การนัดหมายสถานที่ที่นัดพบ เพื่อให้การนัดหมายสถานที่ที่นัดพบเป็นไปอย่างถูกต้องและสื่อความเข้าใจตรงกัน ผู้ให้บริการท่องเที่ยวจึงควรมีความรู้เกี่ยวกับการใช้คำบุพบทต่างๆ ในการบอกตำแหน่งสถานที่ดังนี้ค่ะ สำหรับคำบุพบทภาษาอังกฤษเรียกว่า preposition preposition เช่น in ใน on บน at ที่ near ข้างๆ between ระหว่าง next ต่อไป ถัดไป in front ข้างหน้า middle กลาง behind ข้างใน along ใกล้ๆ by โดย สำหรับ conversation นะคะ conversation five นะคะ บอกว่า What would you like to see? I would like to go a หาดแสงจันทร์ Beach. What time we see here? At a half past eight. Alright, goodbye. Conversation six. Would you like to go หาดแสงจันทร์ Beach? Yes. What time would you meet? About forty thirty. Okay, goodbye. See you later. Goodbye.